อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ผมมี 5 เมนูเด็ดฮาลาลจากเอเชียทีคมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้ลองไปตามรอยกันดูครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาได้เลยครับ ร้านอาหารฮาลาลส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในโกดังที่ 7 ครับ ถ้าเข้าจากทางด้านหน้ากลัวจะงงหลงหรือหาไม่เจอ ผมแนะนำให้เดินมาทางด้านข้างครับ ฝั่งที่มีชิงช้าสวรรค์ มีม้าหมุน ประตูทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับ Mystery Mansion พอดีเลยครับ และนอกจากจะมีร้านอาหารฮาลาลไว้ให้บริการแล้ว ที่นี่ยังมีห้องละหมาดแยกชายหญิงไว้ให้บริการด้วยครับ หลังจากละหมาดเสร็จแล้วก็ขอประเดิมร้านแรกด้วยข้าวมันไก่บังฟารุกครับ มาร้านข้าวมันไก่ก็ต้องลองสั่งข้าวมันไก่มาชิมดูครับ แต่ร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวครับ เขายังมีข้าวหมก มีลูกชิ้นปิ้ง และเมนูอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ แต่สำหรับตอนนี้ผมขอไปชิมข้าวมันไก่ของผมก่อนนะครับ ข้าวมันไก่ร้านบังฟารุกนะครับ ก่อนที่เขาจะเสิร์ฟเขาจะเอาไก่ไปลวกในน้ำซุปก่อนนะครับ ตัวไก่เนี่ยจะมีความฉ่ำนุ่มเข้ากับข้าวมันที่ร่วนเป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนตัวน้ำจิ้มจะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยครับ น้ำซุปก็จะมีความหอมครับ เมื่อทานพร้อมๆกันในคำเดียว และตามด้วยน้ำซุปปิดท้าย มันให้ความรู้สึกที่ลงตัวมากๆเลยครับ นอกจากกินข้าวมันแล้วผมก็ยังสั่งลูกชิ้นมาลองชิมด้วยนะครับ ความเด็ดของลูกชิ้นร้านนี้ก็อยู่ที่น้ำจิ้มซอสมะขามเนี่ยแหละครับ ที่มันให้ความเปรี้ยวแบบมะขามเปียกเล็กๆ เป็นรสชาติในแบบที่จิ้มกับอะไรก็อร่อยจริง ๆ เลยครับ อีกเมนูที่ผมผ่านไปเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากชิมมากๆครับก็คือข้าวไก่แดงครับจากร้านหลิวหลิวโภชนาครับจริงๆ ในชีวิตไม่เคยกินข้าวไก่แดงมาก่อนครับก็เลยอยากลองสั่งมาชิมดู นอกจากเมนูข้าวไก่แดงแล้วครับร้านนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าท้องผมมีจำกัดจริงๆครับเลยเลือกทานแค่เมนูเดียวเท่านั้นนะครับประสบการณ์ครั้งแรกกับข้าวไก่แดงเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยครับสำหรับผมเป็นหนึ่งเมนูที่จัดว่าเด็ดถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองชิมอีก ตัวไก่ของทางร้านเนี่ยค่อนข้างนุ่มครับเขาเอาไก่ไปคลุกในซอสแดง แล้วก็โปะลงบนข้าวหอมมะลิที่หุงนุ่มกำลังดีครับเมื่อกินไก่แดงคู่กับข้าว มันเป็น2 texture ความนุ่มที่เข้ากันได้อย่างลงตัว ตัวซอสแดงมีความหวานเบาๆครับไม่หวานแหลมเมื่อราดน้ำส้มสายชูลงไป มันให้รสชาติหวานเปรี้ยวตัดกันได้อย่างลงตัวทีเดียวเลยครับที่สำคัญคือมีน้ำซุปมาให้ซดด้วย มันเป็นการปิดท้ายของรสชาติทั้งหมดที่ดีมากๆเลยครับ กินข้าวไป 2 จานหลายคนบอกว่าควรจะอิ่มได้แล้ว ยังครับยังไม่อิ่มครับเหลือบไปเห็นร้านอาหารญี่ปุ่นดูน่ากินมากๆครับเลยสั่งราเมงเนื้อสไลด์รมควันมากินอีกชามครับ ราเมงเนื้อสไลด์รมควันนะครับจัดว่าเป็นของดีของเด็ดของร้านนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวน้ำซุปเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับคือหอมละมุนมีความนุ่มนะครับเรียกได้ว่าเป็นรสชาติที่อูมามิจริงๆครับ ส่วนเส้นเนี่ยครับมี texture ถ้าเป็นสปาเกตตี้ก็เรียกว่า al dente เลยครับ มีความเหนียวหนุบนุ่มที่ดีมากๆ เป็น texture ที่อร่อยเข้ากับตัวน้ำซุปและตัวเนื้อได้เป็นอย่างดีเลยครับ ที่เด็ดอีกอย่างในชามนี้ก็คือตัวไข่ต้มครับ เป็นไข่ที่ต้มออกมาได้อย่างดี มากๆ มีความหอมเฉพาะตัวครับ เมื่อกินคู่กับเส้นและตัวเนื้อเนี่ยเข้ากันได้แบบลงตัวสุดๆเลยครับ กินมาขนาดนี้แล้วหลายคนคิดว่าควรจะกลับบ้านได้แล้ว ยังครับยังมีร้านบิงซูอีกครับ กินคาวแล้วไม่กินหวานมันก็กระไรอยู่ ก็เลยแวะไปร้านบิงซูสั่งบิงซูมะม่วงมาอีกหนึ่งถ้วยครับ บิงซูของร้านบิงกะลาบาก็ไม่ธรรมดา ตัว texture เขาจะมีความหนึบแน่นครับ พอใส่ปากเข้าไปเอาลิ้นดุนสักพักมันก็จะละลายหายไปในปากครับกินกับมะม่วงที่หวานฉ่ำมันเป็นรสชาติที่อร่อยจริงๆเลยครับ ก่อนจะกลับบ้านก็ขอกินน้ำผลไม้ล้างปากสักหน่อยครับ พอดีเห็นร้าน Summer Teak มีน้ำผลไม้หลากหลายดี ก็เลยสั่งน้ำแตงโมไป รสชาติน้ำแตงโมร้านนี้อร่อยดีครับ หวานสดชื่น มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ อาหารฮาลาลที่เอเชียทีคเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นและก็หลากหลายมากๆเลยครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองแวะมาชิมดูกันนะครับ ที่นี่มีที่ถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยครับ และยังมีห้องละหมาดไว้ต้อนรับพี่น้องชาวมุสลิมด้วยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ